สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เบสได้มาม่าเผ็ดเกาหลีมา1ซองนะคะแต่ว่าเป็นสูตรเย็นคือสูตรธรรมดาเนี่ยเบสก็เคยทำคลิปกินไปเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วรอบนี้เบสเพิ่งจะไปได้ตัวนี้มานะคะก็อาจจะช้ากว่าคนอื่นเขานิดนึงเพราะว่าเบสหาไม่เจอจริงๆอ่ะคือหาร้านที่ขายยากมากเลยนะคะเบสไปเจอที่เดอะมอลล์งามวงวานมานะชั้นบนๆหน่อยก็เลยแบบ เอามาลองดูนะคะก็จะเป็น Hot Chicken Flavor Ramen นะคะ เป็น Cold Stir Noodle ก็คือจะเป็น ราเมนสูตรเย็นรส Hot Chicken เหมือนเดิมนะคะ ก็น่าจะเผ็ดเหมือนเดิมนะ เพียงแต่ว่าอันนี้เขาจะเป็น เย็นๆนะคะ แล้วก็ เบสซื้อมาราคา 69 บาทนะคะ 69 บาทก็แพงกว่าธรรมดาอยู่ประมาณ 20 บาทนะ ก็อันนี้เนี่ยเบสจะขออนุญาตยังไม่ทำเป็น challenge นะคะ challenge ที่ว่าก็คือจะมีน้องท้ามาว่าให้กินให้หมดภายใน 8 นาทีโดยไม่กินน้ำอะไรแบบเนี้ยคือเบสจะขออนุญาตชิมก่อนแล้วกันนะว่าเป็นยังไงในคลิปนี้ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเบสทำ challenge แล้วเบสรีบๆๆกินเนี่ยเบสจะไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ เอาไว้คลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไปแล้วกันค่อยเป็น challenge แล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะทำปกติให้ดูก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราลงไปทำข้างล่างกันดีกว่าค่ะแล้วเดี๋ยวขึ้นมาทานข้างบนพร้อมกัน โหยน่ากินมากเลยนะคะ เดี๋ยวเบสก็จะเอาขึ้นไปทานข้างบน แล้วก็เดี๋ยวอัดคลิปทานพร้อมๆกันเลยค่ะ เบสก็จะคลุกก่อนละกันนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยยังไม่ได้คลุกเลยนี่ กลิ่นหอมมากเลยเบสแอบใส่น้ำแข็งมา2ก้อนนะคะ เพื่อที่ว่าแบบว่าอยากจะให้มันเย็นๆนะคะ จริงๆเบสเป็นคนชอบกินบะหมี่เย็นมากเลยนะ แต่ว่าจะเป็นบะหมี่เย็นของญี่ปุ่นนะคะ โซบะเย็นที่แบบตามร้านฟูจิอะไรแบบนี้จะมีนะ แต่ว่าบะหมี่เผ็ดเย็นเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะเบสก็ไม่เคยชิมมาก่อนเหมือนกันนะ นี่ดูคนคนคน ใส่แฮมด้วยนะ ชามใหญ่มากเลยนะคะ น้ำแข็งเริ่มละล นะคะ โอเค คิดว่าน่าจะทั่วแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะ ดูเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเบสจะทาน แล้วก็อุปกรณ์ของเบสก็จะมีนมเพิ่มอีก1กล่องนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแสบท้องนะ แล้วก็จะมีน้ำเปล่า1แก้ว ถ้าไม่พอก็ขออนุญาตออกไปกดข้างนอกอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าเป็นคนกินเผ็ดไม่ค่อยเก่งนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าอันนี้จะไหวไหมคะ แต่ว่าคิดว่า อันนี้น่าจะไม่โหดเท่ากับอันที่เป็นบะหมี่เผ็ดธรรมดาปะ เจาะนมแล้วนะคะ โอเค เริ่มเลยละกัน เช็ดปากก่อน ลีลานะคะ เป็นคนลีลาเยอะ เพราะว่าแบบกลัว ช้อนน้ำแข็งออกดีไหม เพราะว่าดูมันละลายแล้วมัน ทำให้มัน น้ำมันเยอะนะคะ โอเค มาชิมเลยนะ ใครยังไม่ได้ทานข้าวก็ขออภัยด้วยนะคะ น้ำแข็งอีกก้อนหนึ่ง โอเค ระหว่างทานเบสจะขออนุญาตกอเทปเป็นตอนๆไปนะคะ เพื่อไม่ให้เทปมันยาวเกินไปด้วยนะ แบบอาจจะมีการสคิปข้ามไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าโดยรวมก็ยังจะเห็นการรับประทานบะหมี่เผ็ดของเบสอยู่นะ กินเลยนะคะ คำแรก กลิ่นนี้แบบเย้ายวนใจมาก ความเผ็ดก็ เหมือนจะเผ็ดกว่าด้วยนะ ทำไมไปรู้สึกว่ามันเผ็ดกว่าคะ แต่อร่อยนะ จริงๆอร่อยแต่มันดูเผ็ดๆอะ มีน้องถามมาว่าให้เบสกินภายใน8นาทีเบสจะไหวไหมเนี่ย คือเป็นคนแบบ กินเผ็ดน้อยมากแล้วแบบมาเจออันนี้เผ็ด เหมือนจะเผ็ดกว่า อันนั้นอีกอะ อันที่มันเป็นแบบร้อนนะคะ อันนี้ไม่รู้จริงไหมอะ แต่คือแบบเบสอาจจะเป็นคนนึงเลยว่า ถ้ากินเผ็ดอะ ต้องกินไปเรื่อยๆอย่าหยุดอะค่ะ เพราะถ้าหยุดปุ๊บเนี่ย ความเผ็ดมันจะยิ่งขึ้นขึ้นขึ้นเลยนะ เนี่ย เริ่มรู้สึกได้แล้วอะ เราว่าแบบเผ็ดแบบน้ำตาจะไหลแล้วอะ เหมือนพอเบสหยุดนิดนึงมันก็จะรู้สึกว่ามันเผ็ดมากอะไรแบบนี้นะ เหลือเยอะมาก ควรเปิดทีวีดูให้มันเพลินๆใช่ไหมแบบ จะได้แบบไม่เครียดเกินไปเนาะ กดดันอะ นิดเดียวเท่านั้น
ถ้ามึงแนวนี้ไม่ได้คบกัน แต่ถ้ามึงคบกัน
เหลือแต่เศษนิดเดียวไม่นับแล้วกันนะ
มึงจะไม่กลับมายุ่งอีก ขึ้นอยู่กับมึงแล้วนะ ว่าจะยังไง โชคดี
คือเบสอยากให้ทุกคนมองที่ตาเบสอะค่ะ คือแบบน้ำตาคลอแล้วอะ เพราะว่า มันแบบ เผ็ดขึ้นเรื่อยๆอะพอกิน นิดนึงมันจะเหมือนไม่เผ็ด พอกินไปเยอะๆอะตอนนี้คือทั้งปากคือแบบแสบไปหมดแล้วอะ โอเคค่ะเบสก็ <laughs> ได้ทำกินมาม่าเกาหลีสูตรเผ็ดนะคะบะหมี่เผ็ดเกาหลีสูตรเย็นสิมาม่าเผ็ดเกาหลีสูตรเผ็ดเอาบะหมี่เผ็ดเกาหลีสูตรเย็นไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
ต้องวัดใจแล้วว่า
ทีนี้เนี่ย
ผมกลัวพี่เบส
เบสอยากจะให้ทุกคนนะคะทางบ้านทุกคนที่กำลังชมคลิปเบสเลยนะ ช่วยคอมเมนต์บอกเบสใต้คลิปนิดนึงนะคะว่าอยากจะให้เบสเนี่ยทำ challenge อะไรเกี่ยวกับบะหมี่เผ็ดเกาหลีดีไหม ก็ประมาณว่า สมมุติบอกว่าอยากให้พี่เบสกินบะหมี่เผ็ดเกาหลีไปด้วยรีวิวปากกา Sanrio ไปด้วยอะไรประมาณนี้นะคะก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะคะว่าอยากให้ทำแบบไหนสำหรับคลิปนี้เบสต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับน้องๆที่ อยากจะทานก็ไปตามหาซื้อมาทานได้แต่ว่ามันเผ็ดเผ็ดมากจริงๆนะถ้าทานเผ็ดไม่ได้พี่ไม่แนะนำนะเพราะมันอันตรายต่อ กระเพาะอาหารได้นะคะพี่เบสก็ ก่อนทานเนี่ยมีการทานแคปซูลขมิ้นชันไปเรียบร้อยแล้ว2เม็ดนะคะเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนทานเผ็ดมากไม่ได้ทานเผ็ดมากแล้วปวดท้องมากเลยก็ต้องทานดักเอาไว้แล้วก็กินนมด้วยนะคะตอนนี้ยังไม่หายเผ็ดเลยนะก็ยังไงเนี่ยสำหรับคลิปนี้เบสต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดูเบสจะมารีวิวอะไรนะคะอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปให้เบสนะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเบสด้วยนะคะ